สวัสดีฮะ เป็นฉากที่อยู่ในรถ ก็คือเรากำลังจะเดินทาง ไปปฏิบัติภารกิจอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะเราจะไปทำอะไรกัน วันนี้ผมจะเดินทางไปเจรจาหนี้ให้กับลูกค้านะครับที่ธนาคารกสิกรไทยนะสำหรับลูกค้าของผมรายนี้คือลูกค้าที่ ไปทำยอมเรียบร้อยนะคือพูดง่ายคือการทำยอมคือมีคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันเนี้ยถึงขั้นเนี้ยก็ยังเจรจาหนี้อยู่ได้นะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะยาก แล้วเราต้องเรียกว่า งอนง้อธนาคารมากๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราเสียเปรียบเขาเต็มประตูนะครับเพราะว่าเราทำยอมไปแล้วนะเขาบังคับคดีได้ทุกเมื่อเลยนะ คือพูดง่ายอย่าไปพูดผิดหูมันอ่ะ <laughs> มันเล่นได้ทันทีนะพอลูกค้ารายนี้มาถึงมือผมเมื่อนะทำสัญญายอมแล้วนะมาถึงขั้นตอนนั้นเรียบร้อยแล้วก็ประคับประคองลูกค้า แต่ประเด็นปัญหาของเคสวันนี้ก็คือว่า เราไม่สามารถที่จะนัดผู้ใหญ่ที่มีอำนาจตัดสินใจได้เลยนะครับเรื่องมันไม่หยุดอยู่ที่เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องหรือเจ้าหน้าที่ทำเรื่องนะ นัดยังไงก็ไม่ได้ไม่เคยส่งเรื่องส่งเอกสารเข้าไปก็ ไม่ถึงมือผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยบอกลูกค้าว่าลุยเลยพี่ ไม่ต้องนัดแม่งละ <laughs> ไปหาแม่งถึงสำนักงานเลย นะครับวันนี้ก็เลยจะเดินทางไปลุยที่กสิกรไทยนะไปลุยเลยนะเผื่อเจอผู้หลักผู้ใหญ่แต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรเขาจะได้รู้ว่าเราเริ่มเอาจริงแล้ว นะเพราะนั้นเคสนี้ลูกค้าเนี่ยยังพร้อมที่จะจ่ายหนี้อยู่แต่ว่าเอาพูดง่ายๆคือโดนธนาคารหลอกให้เซ็นยอมใช้คำนี้แล้วกัน ลูกค้ายังทำธุรกิจอยู่แล้วผมดูแล้วธุรกิจแกยังไปได้อยู่นะแต่แกโดนหลอกให้เซ็นยอมนะครับแล้วถามว่าแล้วก่อนหน้านี้ทำไมเป็นหนี้เสีย มันก็มีปัญหาเป็นดราม่าเยอะเลยอะเคสเนี้ยบอกเลยว่าลูกค้าเป็นอะไรที่ โคตรซวย <laughs> เจอเจ้าหน้าที่ที่ ไม่มีความรับผิดชอบกับลูกค้านะครับทำให้ลูกค้ามาระเนระนาดแบบนี้เอาเป็นว่า ไม่พูดเยอะนะพูดเยอะไปไม่ต้องเข้าใจ เพราะเดี๋ยวไม่เข้าใจยิ่งเขาเรียกว่าถ้าพูดเยอะแล้วเดี๋ยวไม่เข้าใจนี่ไปกันใหญ่นะเอาเป็นว่าเคสนี้ลูกค้าถึงขั้นทำยอม เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นโดนบังคับคดีได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปลุยถึงสาขาเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะโดนไล่ออกมา <laughs> จากสาขาหรือเปล่าติดตามกันต่อครับ ถึงแล้วฮะธนาคารกสิกรไทย สาขาแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วกัน นะ วันนี้เราจะเข้าไป เคาะประตูห้องเลยนะครับว่า ขอคุยด้วยหน่อย เพราะว่า ไม่ให้ความร่วมมือกับเราเลยนะฮะเจ้าหนี้นะครับ เราจะเอาเงินมาจ่ายหนี้นะไม่รับแผนที่จะเสนอเลยนะครับวันนี้ต้องเคาะประตู ห้องเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลยดีกว่า ดูที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมวันนี้ ครับเราออกมาจากการเจรจาหนี้กับธนาคารกสิกรไทยเรียบร้อยนะฮะ เคสวันนี้เป็นเคสที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะต้องบอกตรงว่า แปลกประหลาดมากเพราะว่าหนึ่งเนี่ยลูกค้าเป็นหนี้เสียเพราะความผิดพลาดแล้วก็ความละเลยของเจ้าหน้าที่ดูแล เรียกว่า RM นะครับมีการโยกย้ายสาขามีการโยกย้ายหน่วยงานดูแล นะครับแล้วก็ วงเงินกู้ที่ลูกค้าจะต้องจ่ายเพื่อมาตัดยอดมันจะมีบัญชีเพื่อตัดยอด นะ ก็มั่วนะครับแล้วก็คือพูดง่ายไม่ตัดยอดลูกค้านะครับแล้วลูกค้าก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นวงเงินกระแสรายวันเป็นวงเงิน OD ว่าไม่ได้โดนตัดยอดจนสุดท้ายอยู่ดีๆโดนฟ้อง งง <laughs> ลูกค้างงเฮ้ยคือลูกค้ามีหลายวงเงินโดนฟ้องแค่สมมติมี4วงเงินโดนฟ้องแค่1วงเงินนะครับเพราะว่าไม่ไปตัดยอดลูกค้าทั้งที่ลูกค้าก็มีเงินอยู่ในบัญชีเพราะส่วนใหญ่จะตัดจากบัญชี OD นะครับลูกค้าเขาก็ไม่รู้หรอกเขาตัดยอดไปแต่ถ้าเดือนไหนตัดไม่ได้หรือไม่ได้ตัดเนี่ย ก็ควรจะต้องมีการแจ้งว่าเฮ้ยพี่ค้างมาเดือน2เดือนอันนั้นก็ว่าไปลูกค้าจะได้รู้ตัวว่าเฮ้ยใส่เงินผิดบัญชีหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ก็เป็นหนี้เสียเพราะความผิดพลาดของ ระบบธนาคารแล้วก็ เจ้าหน้าที่เองด้วยนะฮะละเลยไม่ใส่ใจลูกค้า นะสุดท้ายก็โดนฟ้องนะแต่ว่าลูกค้าไม่ได้เป็นหนี้เสียทุกบัญชีที่มีกับกสิกรไทยนะครับ พอโดนฟ้องเสร็จ ก็โดนเกลี้ยกล่อมให้เซ็นยอม นะแล้วบอกว่าเซ็นยอมเสร็จแล้วเดี๋ยวมาปรับโครงสร้างหนี้กันใหม่ได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวนะพอหลังจากนั้นเซ็นยอมเสร็จเรียบร้อย นะครับลูกค้าก็ตามเจ้าหน้าที่ตลอดนะเจ้าหน้าที่บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไม่ต้องทำอะไร จนสุดท้ายมีอีกฝ่ายมาดูแลว่าจะบังคับคดีเรียบร้อยนะถึงขั้นบังคับคดีลูกค้าก็งงสินะผมก็เลยได้มารับผิดชอบลูกค้าของผมรายนี้ เราก็เจรจาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตลอดคุยไปคุยมาก็เหมือนกับถูกบล็อกจากคนดูแลว่า ส่งเรื่องให้แล้วนู่นนี่นั่นคือเรื่องไม่เคยถึงมือผู้ใหญ่ นะครับจนวันนี้ต้องมาบุกถึง ธนาคารเลยนะครับโดยไม่ให้รู้ตัว นะขอพบผู้การเขตผู้การภาคนะผู้การเขตก็ยังงงๆอยู่ก็ยังขอเรื่องราวลำดับเหตุการณ์นิดนึง จนเราต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะขอลำดับเรื่องราวเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะว่าลูกค้าธุรกิจก็ยังโอเคอยู่ อีก 3-4 วงเงินที่มีกับกสิกรก็จ่ายเป็นปกติอยู่ <laughs> แต่ไอ้วงเงินเนี้ยมันผิดพลาดโดนฟ้อง ก็เลยงงกันไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอผู้การ ดูแลเรื่องเนี่ยนะครับผู้การเขตดูแลเรื่องแล้วก็เดี๋ยวคงนัดมาคุยอีกรอบนึงนะถ้าเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นจริงๆนะอันนี้เรียกว่าเป็นความผิดพลาดจากเขาเรียกว่า human error นะฮะอาจจะไม่ใช่ระบบของธนาคารเขาหรอกแต่เป็นคนหรือเจ้าหน้าที่นั่นแหละที่ สับเพร่าละเลยไม่ใส่ใจลูกค้านะเอางี้แล้วกันขอ ว่าแรงๆนี่เรียกว่าแรงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า มันไม่ไหวจริงๆนะครับอันนี้ผมก็เลยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะฮะต้องเช็คนิดนึงนะฮะบางทีบัญชีจะต้องตัดยอดแล้วเขาตัดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ทีเราก็ไม่ได้ดูไงเพราะมันไปตัดจากวงเงิน OD นะอันนี้ก็ฝากไว้ว่าอย่าชะล่าใจนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ